สวัสดีครับน้องอินเดียนะครับ ข้าวโพดที่กินไม่หมดจะไปทำอะไรดี จะทิ้งก็เสียดาย อินเดียคิดว่าเราไปทำข้าวโพดอบชีสกันดีกว่า ตามอินเดียไปนะครับ
ก่อนอื่นเราก็ต้องแกะเปลือกข้าวโพดก่อนนะแล้วล้างให้สะอาดครับ โอเค นี่คือข้าวโพดต้มสุกที่เรากินไม่หมดครับอุ้ยเอาแก้วด้วย โอเค ไปแล้วเราก็หั่นครับ พวกมันติดกันด้วยนะเนี่ย โอเค อันนึง นี่ก็แล้วกัน แล้วเราก็จะได้ข้าวโพดแบบนี้นะครับนี่บางคนก็แกะเอานะครับแต่ผมนี่ก็ผมจะใช้วิธีหั่นครับเพื่อความรวดเร็วครับ เดี๋ยวเราเตรียมเครื่องปรุงกันก่อนนะครับ น้ำตาลทราย1 ช้อนชาครับแค่นี้ ใส่เกลือไปนิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวใช้เกลือชมพูครับ ไป แล้วก็เนยอีก1ช้อนครับแล้วก็มีนมสด1ถ้วยเล็กนะครับ แล้วก็มีชีสครับแล้วก็ต้องขูดชีสก่อนครับใส่ในถ้วยแล้วกัน เอาได้แล้วก็ขูดกัน เอาแค่นี้ก็พอนะครับไม่ต้องเอาเยอะนะครับถ้าเกิดใครชอบเยอะก็ใส่เยอะได้นะครับ เดี๋ยวเราเริ่มทำกันเลยครับเอาชีสไว้ตรงนี้ใส่ทุกอย่างลงไปในกระทะเลยครับใส่ข้าวโพดครับ เกลือน้ำตาลครับ นมสดครับ แล้วก็เนย1ช้อนครับ เปิดไฟกันเลยครับ แล้วก็ต้องคนให้ข้าวโพดแตกก่อนนะครับ คนให้น้ำตาลทรายละลายด้วยนะครับ อันนี้ใส่น้ำตาลใส่นิดเดียวเพราะข้าวโพดนี่เป็นข้าวโพดหวานครับ เดี๋ยวเราชิมรสดูได้นะครับถ้าใครชอบเค็มก็เติมเกลือได้นะครับส่วนถ้าใครชอบหวานก็เพิ่มน้ำตาลได้ครับ ตอนนี้ข้าวโพดก็แตกหมดแล้วนะครับ หอมจริงเลยครับเนยกับนมผสมกัน อร่อยมากครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ปิดแก๊ ครับ แล้วก็จะตักใส่ถ้วยแล้วไปอบครับ โอเค อุ้ย ค่อยๆเทนะครับเดี๋ยวมันหก เสร็จแล้วเราก็เอาชีสลงครับ ชีสเยอะลงไปหรือเปล่า แล้วเราก็จะเอาไปอบครับ แล้วเราก็ใส่ในหม้ออบครับ แล้วเราก็ฝาครับ ตั้งประมาณ180 องศานะครับ เดี๋ยวเราจะปิดประมาณ15 นาทีครับ รอ15 นาทีเราก็จะได้กินข้าวโพดอบชีสหอมๆนะครับ อีกนิดเดียวอีกประมาณ3 ขีดหรือเปล่า อ่ะเคี้ยวได้ โอ้สวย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  ข้าวโพดอบชีสพร้อมเสิร์ฟแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปเสิร์ฟกันเลยครับ หอมจัง เสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาลองกินกันนะครับไม่รู้ร้อนหรือเปล่า เฮ้ ร้อนนะครับต้องเป่าก่อนนะครับ อร่อยมากเลยครับลูกโบทำได้นะครับข้าวโพดที่เหลือกินไม่หมดอันนี้ครับเสียดายนะครับเรามาดัดแปลงได้หลายอย่างนะครับ ไม่คิดว่าเราไปทำอะไรได้ อีกครับแนะนำเดียวเลยครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับขอบคุณครับบ๊ายบาย